สวัสดีค่ะ มาพ้อกัน ตอนแลงอีกเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา เดี๋ยวขอเบิ่งนาฬิกาแป๊บนึง 17:24 น. ก็น่าสิเป็นเวลาเลิกงานของไผหลายๆคนเนาะค่ะเนาะ พอดีมาตัดหญ้าค่ะ ตัดหญ้ารอบแลง เพราะว่ารอบเช้าก็มาแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าเอาไปแต่พอกินค่ะ ถ้าเฮาสิตัดอันไปเพื่อแบบเช้าแลงคือเก่า หญ้ามันเหี่ยวค่ะ หญ้ามันเหี่ยวเพราะว่าแดดมันแฮง บัดทีนี้เฮ็ดให้ควายเฮานั่นก็บ่ค่อยกิน มันก็ทั้งลิโตนมันนำล่ะค่ะ ก็เลยว่า ก็ยอมเหนื่อย ออกมาสองรอบเอาต่อมื้อ ออกเช้าออกแลง แต่คันปกติก็ออกมามื้อละรอบล่ะค่ะ ตัดเช้าตัดแลง แต่ว่าด้วยว่ามันแดดมันแฮงมันหยังซี้ มันก็เฮ็ดให้หญ้าแห้งเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพอดี เอ้า เห็นตะเว็น ตอนตะเว็นตกดินนี่ มันคือทรงงาม หาผู้ไปอยู่ทางไกล เฮ็ดงานอยู่ทางไกล ก็สิได้คิดฮอดบ้านนะคะ ถ้าผู้ใดคิดฮอดบ้านอยู่ก็สิได้พอได้หายคิดถึงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศตอนแลงๆให้เบิ่งเนาะ สีเขียวขจีค่ะ ก็ตัดแบบเปิดหน้าออกละค่ะ เปิดหน้าออกดีๆ เพื่อว่าหญ้าจะได้เกิดขึ้นมาใหม่ ตอนแลงๆก็อากาศดีเด้อค่ะ อากาศ ตอนเย็นก็ดีไปจังหนึ่ง เงียบสงบ ก็เลยคิดอยากแชร์ให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งนะคะเนาะว่า บรรยากาศแปลงหญ้าตอนเย็นเฮามันเป็นจั่งใด อันนี้ก็ 5 โมงครึ่งแล้วเด้อค่ะนี่ ถ้าเป็นเฮ็ดงาน ปกติเฮ็ดงานบ่ว่าเฮ็ดงานหยังก็ได้เวลาเลิกแล้วเนาะค่ะเนาะ หรือไม่งั้นก็เวลาเฮ็ดโอ แต่ว่าเลี้ยงควายแบบเฮามันบ่มีเวลาดอกค่ะ บ่มีเวลาเลิก บ่มีเวลาเข้างานดอกค่ะ ก็ แล้ว หน้าที่ตอนใดก็ ตอนนั้นค่ะ บ่มีวันหยุด บ่มีเวลาเลิก บ่มี เวลา ที่ชัดเจนค่ะ ฉะนั้นผู้ใดสิเลี้ยง ควายก็ ขั้นแรกก็ต้องใจมาก่อนล่ะค่ะ ถ้าใจเฮาบ่เต็มเฮาก็ อาจสิ บ่ไหวก็ได้ เพราะว่าไหวหยังมันก็ต้องใจก่อนเนาะค่ะเนาะ ใจเฮาต้องมีใจก่อน เพราะก็คือว่าแหล้วเนาะค่ะเนาะเฮ็ดงาน เฮาเลี้ยงสัตว์ เพราะว่าเขา บ่ว่าสิวันหยุดวันหยังเขาก็บ่ได้หยุดกิน เฮาก็ต้องหาให้เขากินอยู่เสมอ เพราะว่า มันบ่สามารถ หยุดได้หรือหยังได้คืออย่างอื่นค่ะ แต่ก็บ่แม่นว่า บ่ได้มีเวลาพักบ่ได้มีเวลาหยังอยู่เลยค่ะ ก็มีแต่ว่าเราก็ต้องจัดสรรเจ้าของเอง แบ่งเวลาเจ้าของเองแล้วก็ ต้องเข้าใจใน งานเจ้าของ บริบทเจ้าของนำ บ่แม่นว่าแต่ว่า นู่นนี่นั่น มันก็บั่นทอน ก็ บั่นทอนจิตใจตัวเองก็เฮ็ดให้เราเหนื่อยล้า เพราะว่า เดี๋ยวมันสิ เฮ็ดให้บ่มีกำลังใจ สำหรับมื้อนี้ก็ อยากแชร์ ภาพตอนเย็น ให้เสมือนว่ามาอยู่ บ้านตอนเย็นๆนำกันเนาะค่ะเนาะ คิดถึงสมัย ใครไปอยู่ ทางไกลก็ คิดถึงสมัยตอนเราเป็นเด็กน้อยเวลาพลบค่ำ คลิปนี้ก็ เห็นบรรยากาศแล้วค่ะ ก็อยากแชร์บรรยากาศ ก็บ่มีหยังหลายค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ